สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็ มานั่งในบ้านไม้ไผ่ชั้นแรกนะครับ ชั้นที่หนึ่ง วันนี้ก่อไฟไล่ ยุงนะครับ นี่ครับสภาพโอเคอยู่นะครับสามปีแล้วครับบ้านไม้ไผ่นี้นะครับ สามปีแล้วครับทำมาหมดอะไรยังไม่กินยังแข็งแรงอยู่นะครับ ครับ แข็งแรง แข็งแรงมากครับ นะครับ นะครับแต่สภาพประตูนะครับ ประตูแค่ว่า เพราะว่า ไม้แห้งนะครับน็อตเขาจะหลวมเลยก็มาดึงยิงใหม่นะครับ เดี๋ยว นะครับ มีห้องน้ำ ห้องน้ำก็โอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูด้านบนกันนะครับ ครับ ครับ นะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามด้านบนนะครับ โชว์ด้านล่างก่อนนะครับ สภาพดีมากครับ